Bring back the summer.
โอ้ครับตอนนี้อยู่กับช่อง Chicken Evo ครับ วันนี้เราอยู่ใน แบบที่มีชื่อว่า เส้นตรงยามค่ำคืนนะครับ หรือเรียกอีกอย่างว่าบางจาก วันนี้เราอยู่กับ เอ่อ
ในขอบตาดำเออ
นั่นแหละนั่นแหละ ลืมตลอดที่อ่ะไปป่ะ
โอเคถ้าหากว่า คือ
นี่ดีมา
อะไรวะไอ
มาชุดแปลกๆหน่อย
อันนี้ อ่าก็ได้ก็ได้เอามา อ่าเป็นคนขับ
ดูวิธีการขับของกูนะดู
กดอีออก
ดูแล้วจำ อ่ะฮิฮิ
เออ รู้สึกกลัวไงไม่รู้แฮะมาอยู่กับมึงเนี่ย ไม่มีอะไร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 
อ่ะฮิฮิ
มันจะฮี้ฮี้นั่นแหละ ว่าได้ล่วงจริง ไม่มีอะไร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 
อยากเจออ่ะ
กูดูกูดูอยู่ ว่า
อยากเจออ่ะ
คอยดูอยู่คอยดูอยู่ไม่มีอะไร
เออเอออยากค้างเฮ้ยเฮ้ยอยากค้าง
กูว่าให้กูกลับน่าจะดีกว่าปะ
เออ เฮ้ยใครเปิดวะ
โอเค เปิดนี่แหละไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว กูกูเช็คไงกูเช็คไงเผื่อมีอะไรปกติ ไลท์ไฟเปิดได้ปะ ไฟก็เปิดได้วะเฮ้ย กูเช็ครอบๆก่อนเผื่อมีอะไรผิดปกติไง ไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาระหว่างทาง เพราะฉะนั้นเลี้ยวซ้าย
เดี๋ยว จะตายอ่ะ
เออ
เรื่องเหี้ยดูเรื่องเหี้ย ตอนตอนเช้าจ้ะกูทะลุเหี้ยนี่ไปแล้ว
เออ ลงเลยเหรอ
เออแล้วแม่งขึ้นไม่ได้จ้ะ
เออจริงด้วย จริงด้วยไปดูช่องมาทำไมช่องมึงลงคลิปแปลกๆวะ
อ่ะกูลงอะไรที่ไหน
ช่องมึง ไร้คุณภาพเสียดี
เหนื่อยสัตว์ ทดสอบเฉยๆ เข้าใจว่าทดสอบป่ะ ฮัลโหล
เออโอเค
มีใครอยู่ไหมเรือนเนี่ยอยากโดนอ่ะ
เออ มาไปต่อเลยไป ดูก็คอยดูคอยดูอยู่ เฮ้ย เฮ้ยซื้อซื้อ ไปต่อดีรออะไรอ่ะ
เจ๊ ไม่คุยกับผมเหรอ
เขาจะคุยกับมึงเนี่ย
โอ้ยเจ๊นี่ลอยผ่านหน้ากูได้ไง
เออจริงด้วยเช็คไฟด้วย ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ต้นกล้วยมี
โอเคเราเจอสิ่งปกติ ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร ไม่มี
อย่าเห็นน้องตานี่อ่ะ
โอ้ย
เหี้ย
คนข้างรักผี
ไอ้เหี้ยแล้วสัตว์
ยังไม่มีอะไรผิดปกติเนาะ
อยากเจอช้างไอ้เหี้ย ทางไหนจะทางไหน
ขวาขวาขวา
เปิดอะไรทั้งหนาวะ
คุณไม่ได้เปิดเลย
ไม่เกมมันกระจอกไง
มือมือไม่โดนเหรอ เออ
อ่ะ
เดี๋ยวเราฮีฮีนะ อ่า
เอาละ
ไปกันต่อ
ไปเลยนั่นนะ ว่าดูกูไว้ว่าดูกูไว้
ว่า ทำไม เฮ้ยเจอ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 ผีนางรำ เจอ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 หนึ่งเจอหนึ่ง
เจ๊ เจ๊ยังโอเคอยู่ไหมเจ๊ ยังโอเคอยู่ไหม
กูต้องการอะไรจากชีวิตกูวะปา
ยังโอเคอยู่ไหมเจ๊โอ้ย ยืนงั้นเพื่อนไงเจ๊
กูไม่โอเค
ไอ้เกมกระจอก
เปิดไฟเองกูเปิดเอง ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรตรงนี้ไม่มีอะไร
มีปะ
ไป ไม่มี อะไรของมึงเนี่ยปา เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเจอสิ่งปกติเลี้ยวขวา
ต้องการอะไรจากกูวะ
เฮ้ย ไปต่อไปต่อ
อ้าวเฮ้ย
เดี๋ยวขึ้น เฮ้ย
เอายายไปกับผมยาย
เอายาย
ยายไปกับผมไหม ยาย ไปกับผม
ยายครับ
ยาย
ยายยายครับมามาไหมครับ เดี๋ยวคนเดียวตอนคืนต้องเหนื่อยนะครับยาย
แต่ยาย
ยายหนึ่งยายไม่ได้สวมรองเท้าด้วยครับคนอะไรไม่สวมรองเท้านี่เดินนอนคืนด้วย
ยายก็คือด้วยมองเห็นนะยาย
เขาไม่คุยด้วยว่ะคนแถว
อยู่
ไม่น่าเชื่อเลยว่าคน
เลย
คนที่เนี่ย
ที่เหรอ
ไม่น่าเชื่อเลยว่าคนในบางจากเนี่ยเขาใจเนี่ยเขาเขาแบบ
เอาเอาเอามือกูด้วย เอาเอากูเรื่องของแม่งเหอะไปละ
ไม่น่าเชื่อเลยว่าคนแถวนี้เขาจะอุ้ย ยายยายผมขอโทษผมขอโท ผมไม่ได้ตั้งใจผมลืม
I wonder if you know
ยาย ขอโทษผมไม่ได้ตั้งใจ
Tokyo.
ไม่ได้ยายยาย ด้วย
If you seen it, then you mean it, then you know you have to go.
โอ้โห โอ้โห โอ้โหยายนี่แหละโอ้โห
แล้ว
โอ้โห
แล้ว
โอ้โห ไปต่อเลย ขวา มา ยายไม่ตามแล้ว ยายนี่แรงดี มา มา
ว่า
จะ
らっしゃいお待ちどうさま。
ว่า
喧騒まみれこの街の演奏玉たまま一度ついておいで。世界中
ทำไมทางนี้มันเดือดจังวะ
แรงโคตรเดือดเลย
魅了するほどに豪華なジャパン
แนวนิดเดียวแอร์ไม่ได้
一番 Jump around さうちらの出番。テリヤキBoys in the place to be 見せてやろうオリジ
ยายแถวนี้โคตรเดือด แนวนิดเดียว
I,
ナルブイアイピー。
I, many, many diamonds dangling. Bag full of money, we strangling. Hate me, fry me, bake me, try me. All the above, cause you can't get in. I don't want no problem.
ไม่ต้องกลัวก็ได้กูไม่หลอกหรอกเลย
Because me professional. Make you shake your cats.
อะไร กูว่า
Thank you.
อะไร
Haters take it personal.
Like a Canada 対鉄をネオトラックを熱望なくなっちまう前に熱を発散しきちまおうぜ
อุ้ย อุ้ยเหี้ย ลูกกอกใครวะ
ไม่เห็นด้วยไอ้เหี้ย
Let's go 熱望ぜひレギュラーラブからS go
ลูกกอกลูกกอกใครปล่ อยลูกวิ่งเล่นแบบนี้วะเนี่ย
にじゅうはごじゃないにご入力するの座標ピンポイント。
แล้ว
I wonder if you know how
เฮ้ยมามามามึงมาวะเนี่ย
If you seen it, then you mean it, then you know you have to go.
นะ
ไม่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 เกือบเกือบตกข้าง มีอะไร ต่อต่อ
เหี้ย มันจะหักเงี้ย
เดี๋ยว
はい、私テリ
เออหักเนี่ยแหละเกือบตกข้างทางไอ้เวน
เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่เกี่ยวมันมี
เออไม่ เลี้ยวขวาเลยด่วน เลี้ยวขวา เกมมันน่ากลัวขึ้นเยอะเลยเว้ยอัปเดตใหม่เลย
เออ กระสือ
ตีห้าแล้วจ้า
ลมพัด ลมพัดมาเบา
ที่กูยังไม่ได้ดูเลยที่ลูกกอกวิ่งผ่านหน้าไปเมื่อกี้เนี่ยไอ้กูเปิดไฟอยู่ อัปเดตใหม่มันน่ากลัวเยอะเลยเว้ย ที่ผ่านมาเราก็แต่เลี้ยวขวาเราไม่เคยเลี้ยวซ้ายเลย เจอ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  เจอตรงต้นกล้วย
อ้าวเจ๊ทำอะไรอะต้นกล้วยอะขโมยเหรอ
ขโมยกล้วยเหรอ
เจ๊ทำอะไรเจ๊ ทำเงี้ยไม่ดีนะ
ไปต่อดีกว่า
ทำไมทำตัวเงี้ย ไร้ประโยชน์มากขยะสังคมอ่ะ ขออนุญาตแจ้งตำรวจนะ
คนเมา
ขโมยกล้วยเงี้ย
ป้าเหมือน
หลายข้อหาเลย
ป้าเพื่อน
จำคุกสิบปีอ่ะ
เหมือน ป้าป้าเหมือนเหมือนเราเป็นเฮ้ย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 แหลกแหลกแหลกเมื่อกี้นี่มีอาการแหลกเกิดอะไรขึ้น
โอเคกูหยุดละ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยปาไปต่อตรงเนี้ยฉากยายมันจะวิ่งมาวะ
พัดมา แสงจันทร์ส่องเข้ามาในเงาถนนยาวไกล
ขวาขวา
ไม่มีสิ้นสุด ฉันคนเดียวปลายทาง
เกือบตกข้างทาง
ไฟหน้า
ไอ้เหี้ย เกือบตกข้างทางไอ้เหี้ย
ดูเหมือนว่าเส้นทางไม่ไปไหน
สัตว์
ใครเหี้ยวะ
ปามึงขับรถเลย ขับรถเลยของมึงเนี่ยเกือบตกข้างทาง
เฮ้ยขับเดียวเว้ย
ไอ้เหี้ยอะไรวะ บางจาก
ดูจากดาวทางก็รู้ว่ากูอะสปีดดีแบบ
เมาแล้วขับ
เอายูเย
เมาแล้วขับ
ผมไม่ได้เบา
ไม่มีไม่มีไม่มี
ทำไมภาพของผม แปลกว่ะ
อะไร
เอาเหี้ยเอา
เอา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 
โอ้ยสัตว์เอ้ย
ขอขอแม่มึงจากการจากวงการการขับรถ ตลอดชีวิต
อ่ะก็แล้วแต่
ขี้เกียจเล่นใหม่แล้ว
ดูเลยดูเลย รอดู
ตกข้างทางอีกรอบหนึ่ง ไม่มีไม่มี ไม่มี แสดงว่าคืนแรกไม่ใช่อะไรวะชั่วโมงแรกไม่มีเกิดอะไรขึ้นเลยชั่วโมงแรกไม่มีไม่มีไม่มี ไม่มีเพื่อนชั่วโมงแสดงว่าชั่วโมงแรกอะทุกทุกครั้งมันจะไม่มีอะไรทั้งนั้น ไปเว้ย ซ้าย เออ
เกมมันลื่นอ่ะมันไม่เกี่ยวกูอ่ะ
เลี้ยว
ระบบการมันแย่อ่ะ
กูบอก กูก็บอกอะไรให้กูขับ บอกให้กูขับมึงไม่เชื่อกู แล้วแต่ เฮ้ยไฟเปลี่ยนไฟเปลี่ยนเป็นสีแดงเอาเจอผีมากกว่า
เออ พูดอีกถูกอีก
ไม่ ไม่มี
มันขยับอะไรวะอ๋อ
ปลาข้างทางไอ้สัตว์เกือบตกข้างทางให้มึง
ไม่ตก
เดี๋ยวตกไอ้สัตว์พูดเนี่ย เฮ้ย ไม่มีอะไรไม่มีผม กูรู้แล้วทำไมมันตกข้างทางเพราะมึงอะเอาหัวมุดออกไปข้างนอกแล้วก็ขับรถด้วยซึ่งปกติเขาไม่คนสติดีเขาไม่ทำกันนะ เขาไม่ทำกันนะคนสติดีกันอะ
ไอ้เหี้ย
ดีสิ่งปกติเพราะฉะนั้นเลี้ยวขวาเอาไว้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย เดี๋ยวนะ
เหี้ย
กูจะเลี้ยว
เกือบแล้วไงมึง
ต้องต้องทำงี้
ปากูบอกแล้วเมาแล้วขับอ่ะไม่ดีนะเพื่อนไม่ดีเลย
เฮ้ยกูไม่ได้มาเว้ย
ไม่ดีเลยเมาแล้วขับเนี่ย กูบอกให้เลี้ยวขวากูไม่ได้หมายถึงว่าถึงซอยแล้วมึงก็น่าจะเห็นนี่
ยายไหนอ่ะ
ไปต่อไปต่อไปต่อ
อาวีวีเออ
เออ จัด ขอให้กูบอกเลยให้กูเป็นคนขับจะดีกว่า
อ่ะ แก้เหงาหน่อย
ท่านผู้ชมที่ดูคลิปนี้นะครับจำไว้นะครับถ้าหากว่าเจอคนที่มีชื่อว่าที่ชื่อ อ่า
ชิคเก้น
ชิคกี้ จริงเนี่ยและและเขาอาสาที่จะขับไปส่งคนที่บ้านอย่าไปขับเขานะครับเพราะบางทีเขาอาจจะพาคุณไปเป็นเทวดาตัวน้อยก็ได้ ไปต่อไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ใครปิดเพลงกูอะ
เฮ้ย เออไม่เป็นลิขสิทธิ์ไม่เป็นลิขสิทธิ์ เพลง เอ ไอ แต่ง
เราต้องขับช้าๆ
มาแล้ว
เอาเจ๊เจ๊ไปไหนเจ๊
ไอ้เหี้ยมีทั้งสีสีแดงและสีเขียวเลยแม่งเป็นไฟจราจรเลย
ขาดขาดสีเหลืองไอ้เหี้ย เขียวเหลือง เออนั่นแหละ
ไปต่อไปต่อไปต่อ
ขออนุญาตสปีดเลย ชนเจ้าพ่อชนไปเถอะไม่สนอะ อ่ะ
อุ้ยเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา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 
ครับ เราต้องเดินไปหน่อย เมื่อถึงโค้งนี้เราควรหัก และตรงไปเลยเป็นไง
โอเค ตีแล้วตีสามแล้วมั้งเนี่ย ตีสามแล้ว เราต้องตรวจสอบทุกอย่างเว้ย อะไรที่น่าจะผิดปกติก็ได้โดยเฉพาะในรถ เพราะส่วนใหญ่ในรถคนเขาไม่ค่อยเช็คกัน เฮ้ย เดี๋ยวปกติปกติปกติ
ไหน
ปกติปกติปกติเราควรจะเจอศาลาที่สองก่อนทำไมเรามาเจอวัดก่อนล่ะ
ไหนวัดวะ
ข้างๆเนี่ยป้าผิดปกติผิดปกติเชื่อกูเชื่อกูผิดปกติ เราจะเจอลูกของใช่ไหม มาดู ไปต่อไปต่อ เลี้ยวขวา
อ่า เอาละครับท่านผู้ชม เมื่อเราขับรถถึงนี้เราต้อง ชิดขวา
ขวาขวา ปกติปกติ เอ๊ะเราจะเจอศาลาที่สองก่อนเว้ยเรามาเจอวัดก่อนเฉย อ้าว
อ้าวไอ้สัตว์
อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นาที่
กวนตีนขมับแม่ง
ไหนบอก
เรียบร้อย เอ้าปกติมันมันได้เว้ยปกติเราต้องเจอศาลาที่สองก่อนไม่ใช่เหรอวะ เออช่างมันเถอะไปต่อ กูก็น่าจะเมาเหมือนกันมึงนั่นแหละ กูก็น่าจะเมาแล้วแหละ และการครั้ง และการเดินทางครั้งนี้คงจะไม่มีจุดที่สุดใช่ไหมเนี่ย ไป
อ๋อเหี้ยดวงเดียวเหี้ยตาถั่ว
ไม่มี ไม่มีอะไรไม่มีอะไร วันแรกก็ไม่มีอะไรชั่วโมงแรกไม่มีอะไรปกติผิดปกติเว้ย ต่อไปเหี้ย หรือว่ามึงเลยวะกูน่าจะเลยเฉยกูน่าจะปกติเฉยกูลืมดูกูมัวแต่ดูไฟเหี้ยกูเลยลืมดูนี่ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายไม่มีปกติ
ฮะจะตายอ่ะ
ซ้ายซ้ายซ้าย ไม่มีปกติซ้ายสิ
เฮ้ย
อืม ไปต่อไปกันต่อ ผมว่าคลิปนี้กูว่าคลิปนี้นานแน่เลยว่ะ ไม่ปกติไม่ปกติปกติปกติ ปกติปกติอันนี้ปกติ ปกติปกติอันนี้ปกติ
ปกติอะ
ปกติปกติ
ปกติแล้ว
เลี้ยวซ้าย เปล่าวะเดี๋ยวเดี๋ยวกูดูก่อนว่ามันปกติเปล่าน่าจะปกติแหละ
ปกติแหละ
หรือเปล่า
โอเคฮะ
เออปกติปกติ ปกติปกติเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม ปกติ ติ
เฮ้ยตัวเหี้ยแหละ
อุ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย เปรตเปรตเปรตนี่เปรตนี่เปรตนี่โอ้ยเป็นปกติเปรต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 
ไหนวะ
ออกมาดูดิ นั่นน่ะอยู่ข้างหน้าวัดนั่นไหนปะ
ไอ้ขาวๆอะ
เปรตเปรตเปรตนี่เปรต
ไอ้ขาวๆใช่ปะ
เออ เปรตนี่
ขอดูใกล้
ไม่ได้มาทำอะไรเราใช่ไหมถ้าหากว่า นี่คือไม่รู้เลยเนี่ย
อันนี้กูไม่รู้เนี่ย
เออ
ว่ามันต้องวิ่งไล่แน่เลยไปดีกว่า สปีดดิฟเลย
ขอข้างทางวะ ต้องเลี้ยวขวาโดยด่วนเลย เลี้ยวขวา ขวาขวาขวา เออ เออลงผ่านมาได้ด้วยดี
ไอสัตว์กูขับตามยายทีเนี้ย
โอ้โห มา ขับไปก่อนเลยเถอะ ขับตามยายมันเสียเวลายังไงยายก็วิ่งไล่เหมือนเดิม
ยาย ไปผมไม่ยาย ไม่ไหววิ่งวิ่งตามมานะยายไปแล้ว
เว้ย ไปเขาวิ่งตามกูไง
อย่ามาทำตัวอย่างนี้นะยาย
ยายไม่หายไปเลยกระแทกมันเลย อะไรวะเนี่ย ขวาขวาขวา โอเคมาถึงแค่นี้ยายก็หายไปแล้ว เฮ้ยเหี้ย เฮ้ยเหี้ยอะไรวะ โอเค ดีแล้วโอ้ขอให้ไม่พลาดเถอะ ปกติปกติแล้ว ปกติปกติปกติ ปกติ ปกติ เอ๊ะปกติวะคืนเนี้ย
ปกติ
เออเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายมาปกติปกติ
แบบนี้
ไม่น่าเชื่อนะว่าคืนนี้ปกติ ซ้ายซ้ายซ้าย
อ่า
เอ้ยห้าตีห้าแล้วเว้ย
อยากเวียนเสียวๆอ่ะ
เหี้ยสัตว์โคตรเหี้ยเลยตกข้างทาง
ไอ้เหี้ยไม่รู้ด้วยไอ้เหี้ย
ปกติสาระอุ้ยเรียบร้อยลูกกอกวิ่งแล้วเออผิดปกติเพื่อนผิดปกติ ถ้าเราเจอผิดปกติอย่างน้อยหนึ่งอย่างเอ้ยอย่าพึ่งใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะเพื่อน มีอะไรค่อยๆคุยกันได้ผิดปกตินะปายังไงเราต้องผิดปกติยังไงต้องเลี้ยวขวาดีไม่ต้องกลัว เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
ขออนุญาตนะ
เออ
เกือบแล้วเกือบแล้ว
สัตว์นี่มันเหี้ยจริง แม่สุดท้ายก็ต้อง
เอ้า
ผิดปกติ เออถูกแล้วถูกถูกถูกแล้ว
หกโมงนี่มันควรจะสว่างไม่ใช่เหรอวะ
เฮ้ยบ้านนอกหกโมงเขาก็มืดอยู่
เฮ้ย
กูไปนครสกูกูไปนครสวรรค์อะไอ้เหี้ยหกโมงมืดอยู่เลย
บางที่มันสว่าง
กว่ากว่าจะสว่างก็เกือบก็ประมาณหก
หกโมงกู สว่างอ่ะมีปัญหาอะไรป่ะ สว่างแบบสว่างอ่ะ
มีไอ้เหี้ยหกโมงหกโมงยัง
ก็แต่
ไม่เหมือน
แต่ของกูอยู่
บางทีนี่อาจจะบ้านนอกก็ได้
ของกูมันอยู่ฝั่งตะวันออกนี่หว่าไอ้เหี้ย
โอ้มันยังไม่เช้ามันยังไม่สว่างเลยไอ้เหี้ย
นั่นเรื่องของบ้านครับแต่บ้านกูสว่างอ่ะ
กว่าจะสว่างก็หกโมงครึ่งนู่นอ่ะ ฮะ ใคร
ทางไหนเมื่อกี้ไม่ดู ชิบหายแล้ว
ซ้ายซ้ายซ้าย
ไป
ซ้ายซ้าย เฮ้ยเช้าแล้ว ผ่านแล้วผ่านแล้ว
เอาละได้เวลาซิ่ง อย่างนี้เลย
ฮะ ไปดิ
ไอ้พวกกู บอกว่ากูกู เรื่องไหนวะ
ไม่ต้องเลี้ยวไม่ต้องเลี้ยวตรงนี้ผ่านแล้วเรียบร้อยผ่านแล้ว
โอเค
เดี๋ยวคนสร้างไม่เป็นทักจ็อกกี้เหรอ
ให้เสียง ไทยโดย Chicken Evo และ
ทนายขอบตาดำลืมไปแล้วกูพูด
ผู้สร้างเกมตามนี้เลย คนไทยสร้างนะจ๊ะ โอเคก็จบกันไปสำหรับคลิปนี้ครับ ก็เป็นแบบที่คนไทยสร้างนะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ กับช่อง เอ่อ Chicken Evo ด้วยครับ แล้วก็ขอบตาดำครับ
วายวิ่งแล้ว
แค่นี้ครับ
ล้อเล่นล้อเล่นยัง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 
บายครับ
ปิดประตูด้วย เกิดอะไรขึ้น เจอเหรอ
มึงไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นกูหันหลังอยู่
ไอ้เหี้ย
ไม่เห็นไม่เห็น ไม่เห็น
มึงไม่เห็นได้